สวัสดีสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วเบนซ์ดินระเบิดวันนี้จะมามีเครื่องกรองน้ำครับนี่ เครื่องกรองน้ำแบบห้าขั้นตอน Reverse Osmosis นะครับเพิ่งได้มาใหม่ เดี๋ยวจะมาดูกัน แล้วก็จะมาประกอบกันนะครับ วิธีการประกอบเป็นไง อ่ะเรามาตัดกันเลย เอาครับ เปิดมาปุ๊บ โอ้นี่ครับ เครื่องกรองน้ำมีอยู่เท่านี้ <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยมีมดด้วย
โอ้มีมดด้วยครับ แสดงว่าน้ำหวานแน่เลย ก็เลยมีมด ไหนออกมา มีอะไรไหม ครับผม โอ้นี่ไงนี่เป็นถังน้ำ นี่เป็นอะไรอ่ะ เปิดดิเบาเปิดดิ อ๋อ เป็นอุปกรณ์ นี่อุปกรณ์ไส้กรองเขา
นี่ของใครอ่ะ
อืม ของแม่ของเราแล้ว ข้างในมีอะไร
หมดแล้ว
หมดแล้ว มีนี้ มีถัง มีสายแล้วก็ มีอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ก็พวกก๊อก น้ำต่างๆ อ่ะ ไม่เอานะอโปไม่เล่น
เปาอย่าทับลูกเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวหายนะ อ่ะ เดี๋ยว
แตก
เดี๋ยวอะไรหาย อ่ะ ไปเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
มาเก็บไม่ได้นะ
อ่า ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วครับ จะมี ตัวไอ้ที่กรอง ตัวถังสายยาง แล้วก็มีไหนแม่แจง อุปกรณ์ หัวก๊อก เดี๋ยวเราต้องมาดูคู่มือกันว่ามันจะต่อยังไง อ่า ก็เป็นยังไงเนี่ยครับ ของ ก็มี บัตรรับประกัน แล้วก็ นี่คู่มือกันต่อ โอเค เดี๋ยวมาต่อกัน แล้วก็มีไส้กรองมาให้นะครับ อ่า แต่ละไส้ นี่ เดี๋ยวมัน ลองดูไส้ อ่า นี่ครับ อ๋อ นี่ก็เป็นไส้มาให้ นี่ มีคาร์บอนบล็อก นี่ แล้วก็สามอันมีให้หมดนะ เราก็ถอดมาแกะซะก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ดูศึกษาจากคู่มือแล้ว ก็ เราต้องเอาท่อน้ำต่อนะครับ อันนี้คือ น้ำเข้า นี้ไปยังถังเก็บพักน้ำ เอ่อ อันนี้เป็นน้ำกิน นี่ครับ น้ำกิน ส่วนอันนี้ เอ่อ เป็นน้ำทิ้งครับ ต่อออกน้ำทิ้ง อ่า เดี๋ยวเราต้องไปหาจุดยึดที่เหมาะสมกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเชื่อมต่อสายพวกนี้ทีหลัง โอเค เดี๋ยวไปวางจุดกันก่อน ก่อนอื่นเราต้องเจาะนะครับ เราจะใช้แบบแขวน นี่เรากำหนดจุดเจาะแล้วผมกำหนดจุดตรงนี้ครับ กับตรงนี้ อ่า เพื่อที่จะแขวนนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ยึด นี่ครับ น็อตเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เอานี้ แขวนนะครับก็ แล้วก็มาเดินสาย ตอนนี้ก็ แขวนเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็ เป็นการ ต่อสายครับเข้าแทงเข้าน้ำไป ครับก็เดิน ท่อ ถังน้ำทิ้งเอ้ยถังน้ำแรงดันนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ติดนี่ครับ อ่า ที่น้ำกิน เอาไปรอดูเรื่อยๆครับ โอเคครับตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็เริ่มเอาแกะกรองแล้วก็มาใส่นะครับ อ่า ก็นี่ครับอันนี้คือสายน้ำเข้านะครับ อันแรกอันที่สองก็ไปถังนี่ครับ ถังเก็บน้ำ นะครับอันที่สามนี้ผมต่อน้ำกิน นี่ นี่เป็นก๊อกน้ำกินเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายน้ำทิ้งอ่าผมโยงมาไว้ตรงนี้ก่อน อ่าลองมาดูมาทิ้งน้ำมันก่อนนะแล้วตอนนี้เราก็จะขัน กรองเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็จะเปิดน้ำเดี๋ยวจะมาลองเทระบบดูต่อไปโอเค โอเคครับตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ตัวไอ้แกะตัว อ่าตัวกรองออกหมดแล้ว แล้วเดี๋ยว อ่าเรามา เอ่อเอาน้ำเข้าเปิดน้ำกันเลย โอเคนะ อ่าเสียงน้ำครับเสียงน้ำมาแล้ว เสียงน้ำมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไง นะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาเสียบปลั๊กกันดูเลย นะครับมันจะเป็นยังไง เอา ลองดูครับนี่ มีน้ำทิ้งออกมาแล้ว หยดน้ำออกมานิดนึง แล้วก็มีเสียงเสียงเหมือนน้ำวนในระบบ มีเสียงปั๊มในปั๊มทำงานนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผม ไปเตรียมภาชนะก่อนเอามาลองน้ำเก็บของกันนะครับเดี๋ยวมารีวิวต่อ โอเคครับคราวนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัว เครื่องกรองน้ำนะครับ อ่าหลังจากที่กรองนะครับ อ่าเรามาดูตัวนี้เป็นท่อสายน้ำทิ้งนะครับ สายน้ำทิ้งเนี่ยเราสามารถจะเอาไว้พวกล้างจานถูบ้านอะไรได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันเต็มถังตัวนี้นะครับเนี่ยเต็มถังตัวนี้มันก็จะตัดเอง นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมาติดตั้งนะครับเนี่ยเราต้องเปิดตัวนี้ด้วย เปิดตัวนี้นะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันอยู่ในถังเนี่ยครับ พอน้ำมันเต็มถังเนี่ยมันตัดปุ๊บ เดี๋ยวไอ้ตัวสายน้ำทิ้งเนี่ยมันก็จะไม่ไหลละมันก็จะหยุดไหลนะครับ อ่านี่นะครับ การต่อก็ไม่ยากนะครับก็ตามที่บอกไปก็คือตัวนี้ อ่าเป็นสายน้ำเข้านี่เปิดสายน้ำเข้ามาปุ๊บผมทดลองเนี่ยกรองดูนะครับ ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยน้ำก็จะเต็มระบบคือเต็มถังไอตัวปั๊มเนี่ยมันก็จะตัดไปเองนะครับตอนแรกก็ไม่ต้องตกใจนะครับตอนแรกผมก็ตกใจว่าเอ้ย ทำไม เนี่ยครับ น้ำไอตัวเนี้ย น้ำไอตัวเนี้ย ไอไอตัวมอเตอร์ทำไมมันทำงานตลอดเลยมันไม่ตัดอ๋อเพราะว่ามันไม่มันไม่เต็มถังนี่นี่นะครับมันไม่เต็มถังตัวนี้ถ้าเกิดมันเต็มถังตัวเนี้ยมันก็จะตัดเองแล้วก็น้ำทิ้งก็จะ เอ่อหยุดไหลเองนะครับพอเราเปิดเนี่ยครับพอเปิดน้ำพอน้ำมัน เอ่อในระบบมันไม่เต็มเนี่ยครับมันก็จะทำงานอีก อ่าทำงานอีกพอมันเต็มมันก็ตัดนะครับตัวนี้คือสายน้ำเข้านะครับถ้าใครซื้อรุ่นเดียวกับผมเนี่ยไอตัว standard เนี่ย อ่า reverse osmosis นะครับ ตัวนี้ก็คือสาย น้ำเข้าอันนี้คือถังอ่าไปถังนู้นถังเก็บน้ำนะครับถังแรงดัน ตัวนี้คือตัวน้ำกินตัวนี้คือน้ำทิ้งนี่ แค่นี้เองครับแล้วก็เสียบปลั๊ก ต่อนะครับเขาแนะนำว่ารอบแรกเนี่ย ให้เปิดน้ำให้หมดหนึ่งถังเนี่ยก็คือการกรองเปิดออกทิ้งให้หมดเลยหนึ่งถังนะครับ อ่าออกให้หมดหนึ่งถังแล้วก็ให้เขากรองใหม่ เป็นน้ำตัวนี้ถังที่สองก็สามารถกินได้แล้วดื่มได้แล้วก็เลยลองมาเปิดดูก่อนนะครับน้ำที่ออกมานะครับเนี่ยผมให้ เพื่อนๆดูเนี่ยน้ำมันจะเหมือนมีฟองอากาศปนมาด้วยนะครับถ้าดูดีๆเออเหมือนมีฟองอากาศเล็กๆปนมาด้วย นะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่เป็นไร เพราะว่ามันกรองจนแบบเหมือนมีฟองมีอากาศนะแทรกซึมอยู่ในน้ำเป็นเลยเป็นฟองอากาศขึ้นมานะครับ ก็เนี่ยครับวิธีการติดตั้งของผม นะครับ อ่า ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับสายเนี้ยแต่สายนี้ดีมากเลยแค่เราตัดให้มันตรงๆแล้วก็เสียบเสียบเสียบเข้า ก็คือมันก็ล็อกเลยแน่นหนานะครับโอเค เรียบร้อยแล้วลาไปก่อนครับผม นี่ครับก็จะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ หลังจากน้ำทิ้งกับน้ำกรองนะครับ ที่ ตัวบ้านนะครับ จะเห็นว่า น้ำทิ้งเนี่ยสีเหลืองเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่อยู่ชลบุรีน้ำมันจะออกสีเหลืองหน่อยนะครับ ก็เลยดูดูนี่ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำกรองแบบ อ่า RO นะครับ ดูครับ น้ำสีขาวใสแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาใกล้ๆกันนี่ครับ อ่า ก็แนะนำนะครับ น้ำตัวนี้ เอ่อเครื่องกรองน้ำนะครับ มีไว้ก็ดีนะครับ อ่าประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ได้น้ำที่สะอาดนะครับ ดูครับ โอ้โห สีผิดกันเลยครับผม อ่า โอเค นี่ครับ
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม